เพิ่งคลอดลูกได้แค่3 วัน สามีกลับพาผู้หญิงคนใหม่เข้าบ้านต่อหน้าต่อตา หญิงสาวที่อ่อนแอจากการคลอดต้องหนีออกจากบ้านมือเปล่าใจแตกสลาย แต่เธอจะยอมให้ลูกชายตกอยู่ในมือของคนทรยศง่ายๆหรือไม่ เรื่องราวสุดสะเทือนใจที่จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า ใครคือครอบครัวที่แท้จริง เพิ่งคลอดลูกได้3 วัน ร่างกายของฝ้ายยังอ่อนแรง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในห้องพักฟื้นยังไม่จาง เสียงร้องเบาๆของทารกแรกเกิดทำให้หัวใจเธอพองโต สามีของเธอมาเยี่ยมทุกวัน ถือดอกไม้และขนมที่เธอชอบ แต่วันนี้เขามาสาย และหน้าของเขาไม่ยิ้มเหมือนเดิม ฝ้ายรู้สึกแปลก ลมหายใจเขาดูเร่งรีบ และมือที่เคยจับมือเธอแน่น ตอนนี้เย็นชา เธอกำลังจะถาม แต่ประตูห้องก็เปิดออก เสียงส้นสูงกระแทกพื้นดังขึ้น และผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามา เธอสวย ใส่ชุดเดรสสีแดงสด ปากทาลิปสติกสีเดียวกัน และมองเธอด้วยสายตาที่เหนือกว่า สามีของฝ้ายลุกขึ้นทันที เดินไปหาเธอคนนั้น แล้วเอ่ยเบาๆ ว่า นี่คือคนที่ฉันจะอยู่ด้วยต่อไป ฝ้ายเหมือนถูกฟ้าผ่า หัวใจเธอเต้นถี่ มือนั้นกำผ้าห่มแน่น เสียงหัวใจของลูกยังดังข้างหู กลิ่นน้ำนมจากตัวเธอปะทะกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนนั้น ความรู้สึกภายในปั่นป่วน เธอพยายามลุก แม้ร่างกายจะยังไม่พร้อม เลือดไหลซึมลงมาที่ขา แต่เธอไม่สน เธอเดินออกจากห้อง ออกจากโรงพยาบาล สายตาของทุกคนมองตาม ฝนเริ่มตก พื้นเปียกและเย็น แต่เธอก็เดินต่อไป เสียงร้องของลูกยังดังอยู่ในหัว แต่ความทรยศมันดังยิ่งกว่า ใจเธอแตกสลาย ไม่รู้ว่าเธอกำลังจะไปที่ไหน แค่รู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไป บ้านหลังนั้นไม่ใช่ที่ของเธออีกแล้ว แม้ว่าเธอจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แม้แต่เลือดเนื้อของเธอเอง เธอเดินผ่านประตูโรงพยาบาล เท้าของเธอเปลือยเปล่า พื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ ลมหอบใหญ่พัดเส้นผมเธอปลิวปนา รถราวิ่งผ่าน แตรดังไล่ แต่เธอไม่หันมอง เธอเหมือนร่างไร้วิญญาณ ฝนกระหน่ำ เสื้อคลุมคนไข้เปียกจนแนบตัว เลือดยังไหล ปนไปกับหยดน้ำฝนที่ไหลตามขา หัวใจเธอร้องไห้ ทุกก้าวคือการหนีจากความทรงจำ จากคำว่า ครอบครัว จากผู้ชายที่เธอเคยรักหมดใจ เธอหยุดอยู่ตรงป้ายรถเมล์ มีหญิงชรานั่งอยู่คนเดียว เธอมองฝ้ายด้วยแววตาสงสาร แต่ไม่ได้ถามอะไรเลย เงียบ มีเพียงเสียงฝน และเสียงสะอื้นของฝ้ายที่เธอกลั้นไม่อยู่ เธอเอามือกุมท้อง ที่เพิ่งอุ้มชีวิตใหม่ออกมา แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนเธอไม่เหลือใครในโลก เธอนั่งลงข้างหญิงชรา ตัวสั่น ฟันกระทบกันเบา ฮ่าฮ่า เหมือนจะหมดสติ แสงไฟจากรถเมล์คันหนึ่งสาดมา ฝ้ายหรี่ตา ขณะที่รถจอดลงช้า ฮ่าฮ่า เสียงเบรกดังครืด ประตูเปิดออก เธอมองไปในรถ มีผู้โดยสารไม่กี่คน ไม่มีใครสนใจเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังหนีจากฝันร้าย เธอลุกขึ้น แข้งขาสั่น แต่ก็ยืนได้ และก้าวขึ้นไปบนรถ เธอไม่ได้รู้ปลายทาง แค่รู้ว่าเธอจะไม่หันกลับไป ไม่แม้แต่จะมองย้อนกลับไปยังโรงพยาบาล หรือบ้านที่เธอเคยเรียกว่าที่พักพิง ในมือของเธอ ยังมีแผ่นชื่อผู้ป่วย ชื่อของเธอ และชื่อของลูกน้อยที่เพิ่งเกิดเมื่อ3 วันก่อน เธอกระชับมันไว้แน่น เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเธอยังมีอยู่ และยังเป็นแม่ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างเธออีกแล้ว แน่นอนนี่คือการต่อเนื่องของเรื่องราว โดยตรงจากจุดที่เราหยุดไว้ โดยจะค่อยๆ ขยายออกอย่างละเอียด พร้อมใช้บรรยายทางประสาทสัมผัสและอารมณ์ของตัวละครเพื่อสร้างความลึกซึ้งในความรู้สึกของฝ้าย ความยาว โดยประมาณ 1500 คำเศร้า ฝ้ายก้าวขาขึ้นรถเมล์ แสงนีออนสีน้ำเงินบนเพดานรถสั่นไหว กลิ่นอับของเบาะเก่าและฝุ่นฝังแน่นลอยเข้าจมูก เธอเกาะราวเหล็กแน่น ทั้งที่มือยังสั่น ไม่มีใครหันมามองเธอ ไม่มีเสียงพูดไม่มีคำถาม ราวกับว่าเธอคือเงา เงาที่ไม่มีน้ำหนักไม่มีเสียง ไม่มีที่มา เธอเดินไปนั่งที่ท้ายรถเบาะแข็งกระเทือนทุกครั้งที่รถแล่นผ่านหลุม แผ่นชื่อผู้ป่วยในมือเธอเปียกจนหมึกเริ่มเลอะ แต่ชื่อของลูกยังพอมองเห็น เด็กชายปารมีสิริวงศ์ลูกของเธอ เลือดเนื้อของเธอ แต่อ้อมแขนของเธอกลับว่างเปล่า ภาพหน้าของเขาลอยเข้ามาในหัว ตาเล็กๆที่ยังไม่ลืมเต็มที่ เสียงหายใจเบาๆที่ทำให้เธอต้องเฝ้ามองทั้งคืน เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขาอยู่กับผู้ชายคนนั้น และผู้หญิงคนนั้น ดวงตาของฝ้ายร้อนเผา เธอหันหน้ามองนอกหน้าต่าง หยาดน้ำฝนยังคงกลบกระจก แสงไฟถนนเบลอไปหมด เหมือนโลกทั้งใบกำลังร้องไห้ให้เธอ เธอไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน ไม่มีเงิน ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่รองเท้า กระเป๋าย่ามเล็กๆที่ได้จากโรงพยาบาลอยู่ข้างตัว ข้างในมีเพียงเอกสาร ขวดน้ำเปล่า กับผ้าอนามัย2 ชิ้นที่พยาบาลใส่ไว้ให้ เธอนั่งนิ่งอยู่นาน จนคนขับหันกลับมาถามเบา ฮ่าฮ่า ลงป้ายไหนครับ เธอเงียบ ลมหายใจติดขัด เสียงตอบกลับแทบไม่ออกจากลำคอ ไม่รู้ค่ะ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่มองเธอด้วยความเมตตา งั้นนั่งไปจนสุดสายก่อนก็ได้ แล้วเขาก็หันกลับไปขับต่อ ฝ้ายรู้สึกเหมือนเด็กหลงทาง เธอเคยเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ มีบ้านมีครอบครัวมีสามีที่รัก แต่ทุกอย่างพังลงในวันเดียว เสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นยังดังก้อง ลิปสติกสีแดงสดที่เธอทาไว้ ยังฝังในตาของฝ้ายเหมือนภาพเงา หญิงสาวคนนั้นไม่ขอโทษไม่อธิบาย แค่เดินเข้ามาในห้องแล้วยึดทุกอย่างที่เธอเคยมีไป รถเมล์แล่นต่อไป ผ่านย่านชุมชน ร้านค้าเริ่มปิดไฟ คนเดินถนนเริ่มน้อยลง ฝ้ายเอนตัวลงกับกระจก หนาวเย็นเปียกและเจ็บ ภายในกายเธอยังไม่ฟื้นตัว แต่ภายในใจแหลกสลายเกินกว่าจะเยียวยา ความคิดในหัวเริ่มสับสน คำถามผุดขึ้นมากมาย ทำไมเขาถึงทำกับเธอแบบนี้ ทั้งที่เธอให้ชีวิตใหม่กับเขา ทั้งที่เธอไว้ใจเขาอย่างหมดหัวใจ หรือว่ามันคือแผนที่เตรียมไว้แล้ว หรือว่าผู้หญิงคนนั้นมีอยู่ตั้งแต่ก่อนเธอจะคลอด หรือว่าเธอคือคนที่เกินจำเป็น เสียงเบรกดังขึ้น รถค่อยๆจอดสนิท คนขับหันมาบอกเธอเบา ฮ่าฮ่า สุดสายแล้วครับ ฝ้ายกระพริบตา เธอไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน ทุกอย่างเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เธอพยักหน้าขอบคุณเบา ฮ่าฮ่า แล้วลากร่างอ่อนแรงลงจากรถ รอบตัวคือชานเมือง มีเพียงแสงไฟถนนห่าง ฮ่าฮ่า กับร้านสะดวกซื้อเล็กๆที่ยังเปิดอยู่ ฝ้ายเดินเข้าไปในร้าน แอร์เย็นเฉียบปะทะตัว เธอห่อตัวทันที มองหาที่นั่งหรือที่พักพิง เด็กผู้หญิงที่เคาน์เตอร์มองเธอด้วยความสงสัย พี่คะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฝ้ายส่ายหัว แต่ใบหน้าซีด ปากเริ่มเขียว มือสั่นเทา หนูเพิ่งคลอดค่ะ เสียงเธอเบาเหมือนลมหายใจ ไม่มีที่ไป เด็กสาวลังเล แต่ในที่สุดก็หยิบโทรศัพท์ และโทรหาผู้จัดการร้าน ไม่นาน ผู้หญิงวัยกลางคนเดินเข้ามา เธอสวมเสื้อฟอร์มร้าน แววตาคมแต่ไม่แข็ง เธอมองฝ้ายแล้วถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า ตามฉันมา ฝ้ายเดินตามไป ร้านมีห้องพักเก็บของเล็กๆด้านหลัง ผู้จัดการหาผ้าห่มให้ และวางแก้วน้ำร้อนตรงหน้า เธอนอนได้ที่นี่ก่อนคืนนี้ เสียงของเธอเรียบ แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจ ฝ้ายยกมือไหว้ น้ำตาไหลลงมาอีกครั้ง เธอไม่เคยรู้ว่าความเมตตาเล็กๆสามารถทำให้หัวใจสั่นได้ขนาดนี้ เธอดื่มน้ำอุ่น ความร้อนค่อยๆแทรกผ่านลำคอ ไปถึงอก เหมือนปลอบประโลมหัวใจที่แตกร้าว คืนนั้นเธอนอนหลับในห้องเก็บของเล็ก ฮ่าฮ่า กลิ่นของลังกระดาษและผ้าห่มเก่า แต่เธอหลับได้ เป็นการหลับที่ไม่มีเสียงหัวเราะเย้ยหยัน ไม่มีภาพของผู้หญิงในชุดแดง ไม่มีเสียงของเขาที่บอกว่าเธอไม่ใช่ภรรยาคนเดียวอีกต่อไป มีเพียงเสียงหายใจของตัวเอง และเสียงหัวใจเต้นช้า ฮ่าฮ่า ที่ค่อยๆกลับมามีจังหวะ เช้าต่อมา ฝ้ายลืมตาขึ้น แสงแดดลอดผ่านช่องไม้ อุ่นและนิ่ง เธอรู้ว่าต้องตัดสินใจบางอย่าง เธอจะไม่วิ่งหนีอีก เธอจะไม่เป็นเหยื่อของความผิดหวัง เธอเอื้อมหยิบกระดาษจากในกระเป๋า ชื่อของลูกชาย ชื่อลูกที่เธอให้กำเนิด เขายังอยู่ในโลกนี้ และเขาต้องการแม่ เธอจะกลับไปหาเขา ไม่ใช่กลับไปที่บ้านหลังเดิม แต่กลับไปในฐานะแม่ ที่พร้อมจะปกป้องลูกจากความเย็นชาในโลกนี้ เธอไม่ต้องการสามี ไม่ต้องการคนทรยศ แต่เธอต้องการลูก เสียงนกเริ่มร้องจากต้นไม้ด้านนอก โลกเริ่มตื่น และเธอก็เช่นกัน เธอลุกขึ้น แม้เจ็บ แม้แผลยังไม่หาย แม้หัวใจยังมีรอยร้าว แต่ดวงตาเธอกลับมั่นคงกว่าเดิม ฝ้ายรู้แล้วว่าเธอจะไปที่ไหน ไม่ใช่เพื่ออ้อนวอนใครให้รัก แต่เพื่อยืนหยัดในฐานะแม่ ที่ไม่ยอมแพ้ หากคุณต้องการให้ดำเนินต่อในภาคถัดไป เช่นตอนที่เธอกลับไปเผชิญหน้ากับสามี เริ่มชีวิตใหม่ หรือขึ้นศาลเพื่อสิทธิ์ในตัวลูก บอกฉันได้เลยครับ แน่นอนต่อไปนี้คือการดำเนินเรื่องราวต่อจากจุดที่หยุดไว้ โดยยังคงเน้นการบรรยายอารมณ์ความรู้สึก และสภาพแวดล้อมอย่างละเอียดเพื่อสร้างอารมณ์สะเทือนใจ และให้เหมาะกับการเล่าเสียง ความยาวประมาณ 1500 คำเศร้า ฝ้ายเดินออกจากห้องเก็บของ แสงแดดอ่อนๆยามเช้าอบอุ่นบนผิว อากาศยังเย็นจากฝนเมื่อคืน แต่ภายในใจของเธอกำลังเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย เธอขอบคุณผู้จัดการร้าน ด้วยน้ำเสียงสั่นๆและดวงตาแดงก่ำ อีกฝ่ายเพียงพยักหน้า ราวกับเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย เธอจะไปไหนต่อ ผู้จัดการถาม ฝ้ายเงยหน้าขึ้น สายตานิ่งและมั่นคงกว่าที่เคย ฉันต้องไปหาลูกค่ะ ประโยคนั้นหนักแน่น แต่เปราะบาง เหมือนสายไหมที่แค่ลมพัดแรงก็อาจขาดได้ มีเงินติดตัวไหม ฝ้ายส่ายหัว ผู้จัดการถอนหายใจ แล้วหยิบธนบัตรจากกระเป๋าสตางค์ยื่นให้เธอ2 ใบ แค่นี้พอได้นั่งรถกลับโรงพยาบาล แล้วก็ซื้อน้ำหรืออะไรรองท้องหน่อย ฝ้ายไม่กล้ารับในทันที แต่น้ำตาที่เอ่อล้นก็เป็นคำตอบแทนคำขอบคุณ เธอเดินออกจากร้าน พร้อมเงินในมือ พร้อมหัวใจที่เริ่มจะมีแรงขับเคลื่อนอีกครั้ง บนถนน รถเริ่มมากขึ้น ผู้คนรีบเร่งไปทำงาน ฝ้ายยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เปลือยเท้าร่างบางและแววตาแข็งแรง เธอขึ้นรถอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อกลับไปเผชิญหน้า ตลอดทาง เธอคิดถึงลูก ใบหน้าจิ้มลิ้ม มือเล็กๆที่เคยกำนิ้วเธอแน่น เสียงร้องเบาๆที่ครั้งหนึ่งทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา ตอนนี้เธอรู้แล้ว ว่าความเป็นแม่ ไม่ใช่เพียงแค่การให้กำเนิด แต่คือการยืนหยัด แม้ในวันที่ไม่มีใครยืนข้างเธอ เมื่อถึงหน้าโรงพยาบาล ฝ้ายก้าวลงจากรถ เท้าเปล่าเหยียบพื้นคอนกรีตที่ร้อนขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเธอรู้สึกถึงความเจ็บ แต่ก็ไม่หยุดเดิน เจ้าหน้าที่เวรเปลี่ยนหน้าแล้ว ไม่มีใครจำเธอได้ เธอแค่เดินเข้าไป ผ่านโถงใหญ่ ตรงไปยังชั้นที่เด็กทารกแรกเกิดถูกดูแล ห้องกระจกใส มีทารกหลายคนในเตียงเล็ก ฝ้ายมองหาดวงหน้าที่คุ้นตา หัวใจเธอเต้นแรง มือแนบกับกระจก จนรู้สึกถึงความเย็นของมัน และในที่สุด เธอก็เห็นเขา ลูกชายของเธอ นอนหลับตา ปากเล็กๆขยับเหมือนฝันดี น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอยืนอยู่อย่างนั้น นานหลายนาที ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นจากข้างหลัง คุณกลับมาทำไม เธอหันไป และเจอเขา สามีของเธอ ยืนอยู่ในชุดสูท ข้างกายคือผู้หญิงในชุดแดงที่เธอจำได้ขึ้นใจ คุณไม่มีสิทธิ์มาที่นี่อีก เสียงเขาเย็นชา ฝ้ายจ้องตาเขา รู้สึกเหมือนลมหายใจถูกบีบแน่นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอไม่ถอย ลูกของฉันอยู่ที่นี่ เธอพูดช้าๆ ชัดเจน ฉันมาเพื่อเขาไม่ใช่เพื่อคุณ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าเธอยังคิดว่าลูกเป็นของเธอ เธอเป็นแค่คนคลอดแต่ตอนนี้เราจะเลี้ยงเขาเอง ฝ้ายเงียบ แต่ภายในเดือดพล่าน คำว่าแค่คนคลอด มันตบหน้าเธอแรงยิ่งกว่าฝ่ามือจริง ฮ่าฮ่าคุณไม่มีสิทธิ์พรากเขาไปจากฉัน ฝ้ายพูดด้วยเสียงที่สั่นแต่หนักแน่น คุณจะเลิกกับฉันก็ได้ จะไปกับใครก็ได้ แต่คุณไม่มีวันพรากลูกของฉันไป สามีของเธอสบตาเธอ มีบางอย่างในแววตาเขาไหววูบ ความรู้สึกผิด หรือเพียงแค่รำคาญ ฝ้ายคุณยังไม่พร้อมจะเลี้ยงเด็ก คุณไม่มีบ้านไม่มีงานไม่มีอะไรเลย ผมแค่อยากให้เขาได้อนาคตที่ดีกว่า คำพูดนั้นฟังดูเมตตา แต่เจ็บยิ่งกว่าคำด่า ฉันอาจไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ฝ้ายพูดช้า ฮ่าฮ่าแต่ฉันมีหัวใจที่รักเขา ฉันมีเลือดในตัวที่เชื่อมโยงกับเขา และที่สำคัญฉันมีความกล้าที่จะอยู่เพื่อเขา คนในโรงพยาบาลเริ่มมอง เสียงเริ่มดัง แต่ฝ้ายไม่สนใจ เธอเดินเข้าไปใกล้เขา เงยหน้าสบตา ฉันจะฟ้องศาล ฉันจะสู้เพื่อได้ลูกคืนมา ฉันไม่ยอมให้คุณหรือใครพรากเขาไป สามีของเธอชะงัก เขาไม่เคยเห็นเธอแบบนี้มาก่อน ฝ้ายที่เคยยอม ฝ้ายที่เคยเงียบ ฝ้ายที่เคยรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ตอนนี้ เธอคือแม่ ที่พร้อมจะต่อสู้ ผู้หญิงในชุดแดงหันไปกระซิบอะไรบางอย่าง ก่อนจะเดินออกจากห้องด้วยสีหน้าไม่พอใจ สามีของฝ้ายยืนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินตามออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก ฝ้ายยืนอยู่ตรงนั้น เธอยังไม่ได้ลูกกลับคืน แต่วันนี้เธอได้หัวใจของตัวเองกลับมา เธอเดินไปหาพยาบาล ขอคำแนะนำเรื่องสิทธิในการเลี้ยงดู ขอชื่อทนายที่ช่วยเหลือแม่ไม่มีรายได้ และขอเบอร์ของหน่วยงานช่วยเหลือสตรี ทุกคนมองเธอด้วยความเคารพ เธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่คือผู้หญิงที่ลุกขึ้นจากความพังทลาย และเริ่มสร้างโลกใบใหม่ โลกที่ลูกของเธอจะเติบโต ท่ามกลางความรัก แม้จะไม่มีบ้านหลังใหญ่ แม้จะไม่มีพ่อข้าง ฮ่าฮ่าแต่จะมีหัวใจของแม่ที่ไม่มีวันทอดทิ้ง แสงแดดส่องผ่านกระจก ลูกของเธอยังนอนหลับนิ่ง และฝ้ายก็ยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ หากคุณต้องการให้ดำเนินต่อไปในส่วนของการขึ้นศาลการสร้างชีวิตใหม่ หรือการเผชิญหน้าระหว่างแม่กับลูกในอนาคตบอกฉันได้เลยฉันพร้อมช่วยเขียนตอนต่อทันที แน่นอนด้านล่างนี้คือตอนจบของเรื่องราว เพิ่งคลอดลูกได้3 วันภรรยาน้ำตาตกหนีออกจากบ้านเมื่อเจอผู้หญิงคนใหม่ ที่สามีพามาที่จะปิดฉากอย่างสง่างาม ซึ่งกินใจ และให้ความรู้สึกถึงการเติบโตของตัวละครฝ้ายพร้อมจบด้วยความหวังและศักดิ์ศรี เวลาผ่านไปหลายเดือน ชีวิตของฝ้ายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอย้ายไปอยู่บ้านพักของมูลนิธิเพื่อสตรี ที่นั่นเงียบสงบ มีห้องเล็กๆหนึ่งห้อง ที่เต็มไปด้วยแสงแดดอุ่นและกลิ่นผ้าอ้อมเด็กสะอาด ฮ่าฮ่าฝ้ายได้งานทำในร้านขนมเล็กๆใกล้ที่พัก เธอตื่นแต่เช้า อุ้มลูกไว้แนบอก ก่อนจะฝากเขาไว้ในศูนย์ดูแลเด็กของมูลนิธิ เธอเรียนรู้ทุกอย่างใหม่ การจัดการเงินเดือนน้อยนิด การอ่านหนังสือกฎหมายเบื้องต้น และการกรอกเอกสารฟ้องร้องสิทธิเลี้ยงดู ทุกค่ำคืน เธอนั่งมองลูกหลับ ลมหายใจของเขาคือเพลงกล่อมที่ทำให้เธอไม่ยอมแพ้ มือเล็กๆที่กุมนิ้วเธอแน่น คือคำยืนยันว่าเธอมีค่ามากพอ การต่อสู้ในศาลไม่ง่าย ฝ่ายของสามีเธอมีทนายส่วนตัว มีเงินมีบ้านมีทุกอย่าง แต่สิ่งที่พวกเขาไม่มี คือหัวใจของแม่ วันสุดท้ายของการพิจารณาคดี ฝ้ายยืนอยู่ในศาลด้วยชุดเรียบง่าย ใบหน้าสงบ และแววตาเด็ดเดี่ยว เธอกล่าวต่อหน้าผู้พิพากษา ดิฉันอาจไม่มีอะไรเลยในตอนนี้ แต่ดิฉันมีหัวใจ ดิฉันมีความรักแท้ และดิฉันมีความกล้าที่จะเป็นแม่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ ไม่มีคำค้าน ไม่มีเสียงหัวเราะเย้ยหยัน มีเพียงความเคารพ ผู้พิพากษามองเธอนิ่ง ก่อนจะกล่าวว่า ศาลตัดสินให้คุณฝ้ายเป็นผู้ปกครองหลักของเด็กชายปรมี น้ำตาไหลพราก ฝ้ายยกมือไหว้ผู้พิพากษา มือสั่น แต่หัวใจมั่นคง หลังจากนั้น ฝ้ายกลับบ้านพร้อมลูก บ้านที่เล็ก แต่เต็มไปด้วยความรัก เธอไม่เหลืออดีตไว้ให้เจ็บ ไม่พูดถึงผู้หญิงในชุดแดงอีก ไม่พูดถึงความทรยศ เพราะสิ่งเดียวที่เธอเลือกจำ คือเสียงหัวเราะของลูก และแววตาไว้วางใจที่เขามีให้แม่ วันหนึ่ง เมื่อลูกโตพอจะถาม พ่ออยู่ไหน ฝ้ายจะยิ้ม ลูบผมเขาเบา ฮ่าฮ่าแล้วบอกว่า แม่ไม่สามารถเลือกได้ว่าใครจะอยู่หรือจากไป แต่แม่เลือกได้ว่าจะอยู่กับลูกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะสอนเขาด้วยความรัก ด้วยความจริง ด้วยน้ำมือของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยล้มเหลว แตกสลาย แต่ไม่เคยยอมแพ้ เพราะเธอไม่ใช่แค่คนที่คลอดลูก เธอคือแม่ และแม่ไม่เคยทอดทิ้ง จบเรื่อง หากคุณต้องการสร้างคลิปเสียงหรือวิดีโอจากเรื่องนี้ฉันสามารถช่วยคุณเขียนสคริปต์เล่าเรื่อง หรือลงเสียงในสไตล์อบอุ่นเศร้าซึ้งหรือละครวิทยุได้เช่นกันครับ